คุณผู้ชมคะประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ก็คือประเด็นที่หนังสือพิมพ์ Washington Post ออกมาเปิดเผยว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปเปิดเผยข้อมูลข่าวกรองชั้นความลับสูงให้กับรัสเซีย ระหว่างที่หารือกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ข้อมูลดังกล่าวอาจจะสร้างความเสียหายอย่างหนักได้ เพราะว่าอาจจะทำให้รัสเซียรู้ตัวแหล่งข่าวและวิธีการได้มาซึ่งข้อมูลของหน่วยข่าวกรองสหรัฐอเมริกา คุณสวรักษ์คะเรื่องนี้เท็จจริงประการใดคะ
ค่ะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะโดนัลด์ทรัมป์เพิ่งออกมาทวิตข้อความของเขา แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยในฐานะเป็นประธานาธิบดี ย่อมมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะแบ่งปันข้อมูลตามที่เขาเห็นว่าสมควร แต่ว่าปัญหาของทรัมป์เนี่ยคือว่าหลายคนบอกว่าทรัมป์เป็นผู้นำที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ หลายคนก็เลยกังวลนะคะว่าทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่มีวิจารณญาณเพียงพอนะคะที่จะประเมินถึงผลกระทบที่ตามมาค่ะ นอกจากนี้บางคนก็ยังมองว่าทรัมป์อาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าการเผยความลับในแต่ละระดับชั้น จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติได้อย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งระดับชั้นความลับของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานั้นมีอยู่หลายขั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็มีความสำคัญที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เราจะเรียงจากลำดับชั้นความลับที่น้อยที่สุดไปจนถึงลับที่สุดนะคะ อันดับแรกค่ะเรียกว่า confidential นะคะ เป็นข้อมูลที่คาดว่าเมื่อเปิดเผยไปแล้วเนี่ยจะสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงแห่งชาติค่ะ ความลับในระดับต่อมาเรียกว่า secret นะคะ ก็คือเป็นข้อมูลที่คาดว่าจะสร้างความเสียหายขั้นรุนแรงต่อความมั่นคงแห่งชาติค่ะ เหนือขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือระดับ top secret อันนี้บอกว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่คาดว่าจะสร้างความเสียหายขั้นหายนะต่อความมั่นคงแห่งชาติ และลำดับสุดท้ายนะคะเป็นลำดับที่ลับที่สุดเรียกว่า covert ค่ะ เป็นข้อมูลที่คาดว่าจะสร้างความเสียหายขั้นหายนะเช่นกันนะคะต่อความมั่นคงแห่งชาติ และข้อมูลนี้จะเปิดเผยเฉพาะผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะคะ และนี่คือระดับชั้นความลับนะคะที่รายงานค่ะบอกว่าทรัมป์เนี่ยนำไปเปิดเผยให้กับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย แม้ว่าทางทำเนียบขาวนั้นจะออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ แต่ว่าข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองยืนยันนะคะว่าความลับที่ทรัมป์เปิดเผยให้กับผู้แทนของรัสเซียนั้น มีความอ่อนไหวมาก จนต้องแจ้งให้หน่วยสืบสวนสอบสวนกลางหรือว่า CIA แล้วก็สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติหรือว่า NSA นั้นต้องรับทราบเรื่องนี้ค่ะ และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีของรัสเซียก็ออกมาให้ความเห็นต่อเรื่องนี้ค่ะ โดยบอกว่า ข่าวที่ออกมานั้นเป็นข่าวไร้สาระ และไม่ใช่ประเด็นที่รัสเซียจะต้องออกมายอมรับหรือว่าปฏิเสธข่าวนี้นะคะ ในขณะที่ทรัมป์ก็ออกมาชี้แจงผ่าน Twitter ของเขาว่า ในฐานะที่เขาเป็นประธานาธิบดี เขาสามารถที่จะแบ่งปันข้อมูลที่เกิดขึ้นมีการเผยแพร่ในการประชุมที่ทำเนียบขาว และเป็นการประชุมที่อยู่ในกำหนดการอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับการก่อการร้าย และความปลอดภัยด้านการบิน และด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังต้องการให้รัสเซียเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อสู้กับกลุ่มรัฐอิสลาม และก็การก่อการร้ายมากขึ้นนะคะ แต่ว่าคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้เป็นรายแรกเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ค่ะเขาระบุว่าจริงๆแล้วในเนื้อข่าวเนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่าทรัมป์เปิดเผยความลับในเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าข้อมูลที่ทรัมป์เปิดเผยนั้นจะทำให้รัสเซียสามารถย้อนกลไกแล้วก็สามารถสืบหาได้ว่าแหล่งข่าวและข่าวกรองที่สหรัฐอเมริกาได้มานั้น มาจากแหล่งไหนกันนะคะดังนั้นคุณพรวดีดูแล้วปัญหานี้มันอยู่ที่การตีความนะคะอาจจะต้องถึงศาลว่าตกลงข้อมูลที่ทรัมป์เปิดเผยให้กับฝ่ายรัสเซียทราบเนี่ยมันสร้างความรุนแรงความเสียหายถึงขั้นหายนะได้จริงหรือไม่เพราะว่าทรัมป์ก็มองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำแต่บางคนก็บอกว่าข้อมูลนี้รัสเซียรู้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาไปตีความแล้วก็ล่วงรู้ว่าแหล่งข่าวของสหรัฐคือใครและจะทำให้แหล่งข่าวเป็นอันตรายด้วยก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะจัดการอย่างไรกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คงต้องรอดูนะคะว่าอะไรกันแน่คือสารที่ถูกเปิดเผยไปด้วยนะคะคุณสวรักษ์ค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ